ต้องเจอเจ้าภาพ กอดคอกันเข้ารอบ สาวไทยผิดฟอร์มพ่ายญี่ปุ่นศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง กลุ่ม F ระหว่างไทยพบญี่ปุ่น ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองหางโจวประเทศจีน วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมนี้โค้ชด่วนดนัย ส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วย พรพันธ์เกิดปาด อัชราพรคงยศ ทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกลำ และปิยนุชแป้นน้อย เซตแรกสาวไทยทำแต้มนำห่าง แปดต่อสาม แต่ญี่ปุ่นไล่กดดันมา สิบสามต่อสี่ แต่ทีมไทยก็หนีห่างออกไปเป็น ยี่สิบต่อสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นตีเสมอเป็น ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ก่อนที่ในช่วงท้ายจะแซงเอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตสอง สาวญี่ปุ่นออกมาตบนำ แปดต่อสี่ จากนั้นรักษาระยะห่างหนีไปเป็น สิบเจ็ดต่อสิบสอง ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ขึ้นนำสาวไทยไปก่อน สองต่อศูนย์ เซต เซตสาม ทีมไทยออกนำมาเป็น ห้าต่อหนึ่ง แต่ญี่ปุ่นก็ไล่แซงมาเป็น สิบต่อเก้า แม้สาวไทยจะสู้สุดตัวตามเสมอ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด แต่สุดท้ายก็พ่ายไป ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ทำให้ทีมชาติไทยแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซต อย่างไรก็ตามทั้งสองทีมกอดคอกันเข้ารอบ โดยญี่ปุ่นเป็นจ่าฝูงกลุ่มผ่านเข้าไปพบกับเวียดนาม ส่วนไทยต้องไปเจอกับเจ้าภาพจีนในรอบรองชนะเลิศ ล่าสุดแฟนลูกยางในโลกออนไลน์ต่างเห็นตรงกัน สองสาเหตุจุดเปลี่ยน ส่งผลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย พบกับความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่น คือเรื่องของการแก้เกมเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเซตของโค้ชด่วนดนัย รวมถึงความเหนียวแน่นของทีมชาติญี่ปุ่นที่ทำได้ดีมาก ด้านโค้ชด่วนดนัยเปิดเผยถึงสาเหตุทำไมทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถึงเอาชนะญี่ปุ่น ทีมอันดับเก้าของโลกไม่ได้ โดยระบุว่า ยอมรับในเรื่องของความเหนียวแน่น ญี่ปุ่นเขาแก้เกมเรามาได้ดี ช่วงเซตแรกเรามีโอกาสแต่เราเล่นแกว่งในช่วงปลายเซตทำให้เราเสียไป ต่อมาเซตที่สองก็เริ่มใจเสียทำให้เกมขาดไปนิดหนึ่ง เซตที่สามเราพยายามกลับมา แต่ก็ยังสู้ความเหนียวแน่นไม่ไหว รวมถึงประสิทธิภาพในการลุกค่อนข้างต่ำ ต่ำกว่าที่เคยเล่นมา ทำให้เราพลาดในวันนี้ พรุ่งนี้เป็นเกมที่หนักการเจอกับเจ้าภาพ เขาเป็นชุดที่เตรียมมาเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นต้องสู้เต็มที่ กระบวนการการเล่นของเรามีเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกมาให้หมด เพราะเราอยากสู้กับเขาให้เต็มกำลัง เพื่อที่จะผ่านเขาให้ได้ และเข้าสู่รอบต่อไป ก็คือรอบชิงชนะเลิศ ส่วนผลอีกคู่เวียดนามพบกับเจ้าภาพจีนปรากฏว่าการแข่งขันจบเร็วกว่าที่คิด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามพ่ายอย่างยับเยินให้กับทีมชาติจีนไป ศูนย์ต่อสาม เซตรวด สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามถึงแม้จะพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามก็สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเอเชียนเกมได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ